สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามาขายรหัส ยศ2ดอก มีปืนเยอะ อยู่นะครับฉายาเกือบครบ ดูกันครับ มี M200 ด้วย มีซองขาว ตัวละคร ไปดูฉายากันครับ ฉายาก็ขาด1 2 3 4 5 6 7 8ครับ8ช่อง ใกล้ครบปืนเยอะครับ สอบถามราคาได้มีเงินอยู่ 900,000 ในตัวละครครับ ขอบคุณครับ